สวัสดีคนรัก ลีวาย ห้าศูนย์หนึ่ง ลีวาย ห้าศูนย์หนึ่ง ตัวนี้รหัส ศูนย์สาม เป็นงาน ยู เอส เอ งาน ยู เอส เอ จะมีความแตกต่างและก็จะมี คุณสมบัติพิเศษแตกต่างจากงานที่อื่นทั่วไป และก็เป็นงานที่คนเด็กไทยเด็กเด็กรีวายบ้านเราเนี่ยชอบเล่นหากันที่สุดคืองาน ยู เอส เอ เพราะว่าเป็น original เดี๋ยววันนี้จะมาให้ดูกันว่าจะมีความแตกต่างจากงานทั่วไปยังไงบ้าง เดี๋ยวจะให้ดูที่ป้ายประเก็นก่อน ป้ายประเก็นตัวนี้ บรรทัดบนสุดบรรทัดล่างนี่เดี๋ยวอ่านเองแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะอ่าน บรรทัด เดี๋ยวผมจะอ่านตรงนี้ให้ดูแล้วกันนะครับข่าวสักหน่อยหนึ่งนะก็ ตรงนี้นะฮะก็ Patented in ยู เอส นะฮะจดสิทธิ์ในสหรัฐอเมริกา May ยี่สิบ หนึ่งแปดเจ็ดสาม เมื่อวันที่ ยี่สิบ เดือนพฤษภาคม หนึ่งแปดเจ็ดสาม นะฮะ ข้างล่างตัวเล็กนี้ ถ้างาน ยู เอส เอ จะมีทุกตัว Made in ยู เอส เอ บางรุ่นบางตัว ตรงนี้เขา เขาก็จะสกรีนบอกนะฮะตอกบอกว่า Care Instruction Inside Garment จะจะอยู่ตรงนี้ก่อนที่จะถึง cotton ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี้ แต่ตัวนี้นะครับ จะมาอยู่ข้างล่างนี้นะฮะ Care Instruction Inside Garment ก็คือรายละเอียดอยู่ด้านด้านในกางเกงตัวนี้นะฮะ จะเป็นรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง ตัวนี้จะบอกรหัสผ้าด้วยเป็นรหัส ศูนย์หนึ่งหนึ่งห้า ดับเบิลยู สามสิบ แอล สามสิบ ดับเบิลยู สามสิบ ซึ่งตรงกับเอววัดจริงของกางเกงตัวนี้ เอววัดจริงอยู่ที่ สามสิบ แอล สามสิบ เรื่องผ้าผ้าเขาจะเป็นผ้าฝ้าย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แล้วก็จะมีขนขนยังติดอยู่เลยสีบลูยีนสวยๆนะฮะ เป็นบลูยีนกลางๆตัวนี้ ก็จะเป็นผ้ามาตรฐานของรีวายเลย ตัวนี้เป็นกางเกงรีวาย ห้าศูนย์หนึ่ง ยุค แปดสิบ นะฮะ เดี๋ยวจะให้ดูที่ป้ายแคร์ตัวนี้แล้วกันว่าเป็นยังไงนะฮะ ว่ากางเกงยุค แปดสิบ นี้จะเป็นยังไง กระเป๋าด้านในเนี่ยงาน ยู เอส เอ นะจะไม่มีสกรีนฉลองร้อยปี จะไม่มีทุกตัวนะครับที่ขายมานะฮะดูทุกตัวนะฮะไม่มีสกรีนนะครับ ถ้าเป็นงาน ยู เอส เอ ไม่มีสกรีน ถ้าเป็นงานที่อื่นจะมีสกรีนฉลองร้อยปีเป็นส่วนใหญ่ งานที่สกรีนสอง สกรีนฉลองร้อยปีไม่ได้ไม่ได้ตีความหมายว่าต้องต้องแท้นะฮะคือ คือสกรีนเพื่อให้รู้ว่า รีวายมีความเป็นมามากกว่าร้อยปี อันนี้คือป้ายกระดาษนี่คือยุค แปดสิบ จะเป็นป้ายกระดาษนะฮะมาดูกันนะฮะว่ามีอะไรบ้าง ก็จะบอกรุ่นเป็นรุ่นห้าศูนย์หนึ่ง ตรงกับป้ายประเก็นเป็นรุ่นห้าศูนย์หนึ่งรหัสผ้าศูนย์หนึ่งหนึ่งห้า ตรงนี้จะเป็นเลขแปดใช่ไหมฮะเป็นเลขแปดแล้วก็แปดห้าหกห้าสามนี่คือเลขอะไรใช่ไหมครับ แปดตัวแรกนี้แปดตัวแรกนี้เป็นวันวันที่ผลิต แปดตัวที่สองเป็นเดือนที่ผลิตห้านี้ย่อม ห้านี้เอาไปต่อจาก ในยุคแปดอันนี้อยู่ในยุคแปดศูนย์ไปต่อจากเลขแปดนะฮะหนึ่งเก้าแปดห้านะฮะ เป็นปีเป็นปีที่ผลิตหนึ่งเก้าแปดห้าหกห้าสามนี่คืออะไรหกห้าสามนี่คือเลขกระดุม ตรงนี้จะต้องตรงกับตรงกับเลขกระดุมเม็ดแรกของกางเกงตัวนี้นี่คือกางเกงยุคแปดสิบของ งาน USA ลีวาย ห้าศูนย์หนึ่ง ก็จะประมาณนี้นะฮะ เนี่ยครับกระเป๋าก็อย่างที่ ที่บอกไปนะฮะกระเป๋างาน USA ไม่มีสกรีนนะฮะจะไม่สกรีนทุกทุกตัวนะฮะจะไม่มีสกรีนเราฉลองร้อยปี ถ้าเป็นงานที่อื่นจะมีสกรีนฉลองร้อยปีนะฮะเฉพาะรุ่นฉลองร้อยปีก็อาจจะมีบางที่ไม่สกรีนก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับ ป้าย Red Tab ป้าย Red Tab สกรีนรีวายสองด้าน นะฮะ นี่ฮะเนื้อผ้าเดี๋ยวผมให้ดูผ้านะครับ เป็นผ้าขน ผ้าขนยังติดอยู่เลยตัวนี้สวยๆเลยอ่ะ สวยๆใหม่และยุค แล้วอยู่ในยุคแปดสิบนะฮะตอนนี้ก็สองสาม สองสามก็ประมาณ ประมาณสามสิบกว่าปีนะฮะสามสิบเจ็ด สามสิบแปดปีได้แล้วมั้งก็ลองลองลบดูนะครับ ซึ่งนักสะสมรีวายนี้ ไม่ควรพลาดครับในยุคนี้นี่นะครับกางเกงนะฮะให้ดูกันชัดๆนะฮะจะมีรอยพับอยู่นะฮะเห็นที่เห็นในในรูปนี้เลย จะมีรอยทับพับขึ้นมาประมาณนี้ก็หายนะฮะจะมีรอยพับกางเกงนะฮะ แต่สภาพเดิมฮะสภาพเดิมๆสวยๆไม่ควรพลาดสำหรับ นักสะสมนะกระดุมหกห้าสามนะฮะตัวนี้ เป็นกางเกงยุคยุคแปดศูนย์นะฮะเดี๋ยวให้ดูอีกด้านหนึ่งนะฮะ สีฟ้าครามสีบลูยีน เข้มๆนะฮะสวยๆนะฮะ เนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูช้าๆจะได้ดูสีกันชัดๆไปเลยนะฮะ เนี่ยนะ สวยๆนะครับ ให้ดูกัน ตะเข็บอยู่ไหนเอ่ยเดี๋ยวให้ดูตะเข็บ เป็นริมโพ้งดูปลายขาไปด้วยเลยเดี๋ยวดูปลายขาเป็นปลายขาเดิมนะฮะไม่ได้ตัดต่อนะเป็นปลายขาเดิมนะฮะเนี่ยนะฮะ ลายเย็บเดิมแน่นๆเลยนะฮะ ลายเย็บปลายขานะฮะ เดี๋ยวดูตะเข็บกัน ตะเข็บเป็นริมโพ้งเป็นริมโพ้งแล้วก็ได้เย็บสีส้มนะฮะ เนี่ยนะครับทางรีวายเขายังคงความเป็น original ในการที่จะเลือกใช้วัสดุและสีของเส้นด้ายอะไรอย่างเงี้ยนะ ริมส้มนี่สวยครับริมที่สวยนะครับถ้าผมใส่ได้ผมผมเก็บครับตัวนี้ ถ้าตรงไซส์ผมนะ สวยครับเป็นริมโพ้งนะฮะทั้งสองข้างเหมือนกันนะ ตะเข็บไม่เปิดเพราะว่าเจ้าของเดิมน่าจะไม่ค่อยรีดตะเข็บนะฮะเนี่ยนะครับริมโพ้งได้สีส้มนะฮะ สวยๆมาให้รับชมกันครับเป็น มาแบ่งปันให้ได้รับชมกันนะเป็น ลีวาย ห้าศูนย์หนึ่ง ยุค แปดสิบ นะฮะตัวนี้ สีบลูยีนเข้มๆเนี่ย คนที่ชอบสะสมเนี่ยก็สะสมนะครับสะสมบาง เพื่อนผมเนี่ยบางคนมีมันเกือบจะยี่สิบตัวแล้วนะฮะ เป็นงานนอกล้วนนะครับบางคนก็สะสมแค่งาน ยู เอส เอ นะฮะ แต่บางท่านก็ชอบเป็นรุ่นห้าศูนย์หนึ่งล้วนก็มีครับอันนี้ เป็นเรื่องธรรมดาครับเรื่องการชอบการรักไม่เหมือนกันคนเราครับผม ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดานะ เนี่ยนะครับสภาพสีกางเกงด้านหลังนะฮะ สีฟ้าครามเข้มๆ เดี๋ยวให้ดูลายเย็บด้านกระเป๋าหลังหน่อย เนี่ยเนี่ยนะลายเย็บกระเป๋าหลัง เดิมๆแน่นๆเลยสภาพแน่นๆเดี๋ยวดูสีด้านหน้ากัน ดูสีด้านหน้ากันนะฮะด้านหลังยังไงด้านหน้าอย่างนั้นนะครับ กางเกงตัวนี้ราคาแค่ สองพันห้าร้อย บาทนะฮะ ท่านไหนที่ชอบสะสมก็ติดต่อได้เลยนะฮะและไซส์ เรื่องไซส์เนี่ยเป็นไซส์ของคนไทยโดยตรงนะครับเป็นไซส์มาตรฐานยอดนิยมนะฮะเอววัดจริงสามสิบยาวทั้งตัว สามสิบสามจุดห้า ปลายขาแป๊บหนึ่ง ปลายขา เจ็ดจุดห้า นะครับตัวนี้ เป็นไซส์มาตรฐานของ คนบ้านเราเลยอะ มาให้ได้รับชมกันนะฮะเป็น ลีวาย ห้าศูนย์หนึ่ง งาน ยู เอส เอ ยุค แปดสิบ เรายิ่งเก่าก็ยิ่งหายากทางร้านเราขายกางเกงตามยุคตามสภาพนะครับ ราคาจับต้องได้นะครับ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ